ในขณะที่รองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับเมื่อวานนี้เนี่ยก็เดินทางพร้อมคณะนะครับ ไป เพื่อที่จะตรวจเยี่ยมและติดตามความคืบหน้าแผนบรรเทาอุทกภัยพื้นที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยาตอนล่างและแผนงานโครงการพัฒนาแหล่งน้ำที่สำคัญในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับไปที่วัดสตือพุทธไสยญาติตำบลท่าหลวงอำเภอท่าเรือนะครับซึ่งก็มี รัฐมนตรีร่วมคณะไปนะครับอย่างเช่นคุณชัยวุฒนาคมานุสรณ์แล้วก็แกนนำพรรคพลังประชารัฐไปอีกหลายท่านนะครับ แล้วก็เมื่อไปถึงก็มีการฟังบรรยายสรุปแผนบรรเทาอุทกภัยพื้นที่เจ้าพระยาตอนล่างนะครับ และแผนโครงการพัฒนาแหล่งน้ำแล้วก็ มีกิจกรรมในพื้นที่หลายอย่างปั๊บช่วงนี้ก็จะมีบรรยากาศแบบนี้ให้เห็นดูบ่อยๆนะครับก็จะมีพี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับมาให้การต้อนรับมาตะโกนรักลุงป้อมนะรักลุงป้อมอยากให้ลุงป้อมเป็นนายกนะครับแล้วชาวบ้านเนี่ยนะครับก็ เอ่อเนี่ยมีบรรยากาศแบบนี้แล้วก็มีเจ้าหน้าที่มาบรรยายนะครับจากกรมชลประทานนะครับมีตอนหนึ่งเนี่ยนะครับท่านพลเอกประวิตรได้สอบถามเจ้าหน้าที่กรมชลประทานว่า ปีนี้สามารถทำนาได้หรือไม่ซึ่งรองอธิบดีกรมชลประทานก็บอกว่าทำได้นะครับก็ทำให้พลเอกประวิตรบอกกับประชาชนว่าโอเคปีนี้ทำนาได้นะน้ำไม่ท่วมแล้วจะพยายามทำให้น้ำไม่ท่วมป้องกันน้ำไม่ท่วมประชาชนก็ปรบมือกันเสียงดังลั่นหอประชุมเลยนะครับไปฟังบรรยากาศกันช่วงนี้ครับ
ไอ้ กรมชลประทาน
มันมีเรื่องน้ำทำนา
ปีนี้ปีนี้ทำนาได้ป่ะ ตอนนี้ทำได้ป่ะอ้าวปีนี้ทำนาได้นะจ้า ทำนาได้กรมชลประทานเขาบอกแล้วว่าทำนาได้นะโอเค น้ำไม่ท่วมแล้วนะพยายามเราจะพยายามทำแม่นมาไม่ท่วมนะนะครับเราป้องกันไม่ให้น้ำท่วม
ที่เคยกลัวน้ำท่วม ท่วมแถวนี้ท่วมหนัก
ขอให้ความมั่นสัญญาว่ารัฐบาลมีความจริงใจนะครับและมีเป้าหมายในการทำงานเพื่อความผาสุกของประชาชน